สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะครับ คำถามที่น่าจะฮอตที่สุดในกลุ่มตอนนี้เลยก็คือ ประกาศคิวสัมภาษณ์งานเกษตรที่อิสราเอลของเดือนกุมภาจะมาเมื่อไหร่แล้วใครจะได้ไปบ้าง วันนี้เรามีข้อมูลมีสถิติในมือ ลองมาคุยกันดูครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ คือทุกคนรอคอยกันมากจริง ๆ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคำตอบที่แน่นอนที่สุดเนี่ยมาจากเพจ TIC Thailand เท่านั้น แต่ว่าข้อมูลย้อนหลังมันก็พอจะบอกใบ้เราได้เยอะมากเลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องของเวลาก่อนเลยดีกว่าครับ ผมลองไปดูข้อมูลย้อนหลังมา 6 เดือน มันมี pattern ที่น่าสนใจมากเลย คือประกาศไม่เคยมาก่อนวันที่ 20 เลย สักครั้ง แปลว่าตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงเวลาที่ต้องจับตาแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือเบาะแสที่สำคัญที่สุดเลย สถิติเนี่ยมันชัดเจนว่าปกติจะมาหลังวันที่ 20
ครับ
แต่ก็มีกฎเหล็กอีกข้อหนึ่งคือไม่เคยเกินวันที่ 25
อ่าฮะ
จำได้ว่าปีที่แล้วมีอยู่เดือนหนึ่งลุ้นกันจนถึงแบบวันอาทิตย์ตอนค่ำๆเลย
โอ้โห
แล้วประกาศก็มาจริง ๆ วันที่ 25 พอดีเป๊ะ
สุดท้ายก็มา
ใช่ค่ะ ดังนั้นนะให้คาดการณ์จากข้อมูลทั้งหมดนี้นะ โอกาส 99%เลย
99%
ว่าจะออกภายใน 3 วันนี้ละค่ะ ศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์นี้ เป็นช่วงเวลาทองที่ต้องเฝ้าหน้าจอกันเลย
โอเคครับ พอเราได้ภาพชัดเรื่องเวลาแล้วเนี่ยคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วใครล่ะครับ ที่จะต้องเตรียมตัว รุ่นไหนที่อยู่ในข่ายบ้างครับ
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ตัวหลักเลยก็คือรุ่นที่ 18 ซึ่งตอนนี้มีผู้รอคิวอยู่ประมาณ 2,600 คน
2,600 คน
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้มีโอกาสถูกเรียกแน่นอน ส่วนรุ่นที่ 19 ที่เป็นโควต้าผู้หญิง
ครับ
โอกาสอาจจะยังน้อยกว่า แต่ก็น่าจะมีการเรียกอยู่บ้าง อาจจะสัก100คนขึ้นไปค่ะ
พอได้ยินตัวเลข 2,600 คนของรุ่น 18 แล้ว มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยนะครับ เหมือนกับว่าชะตาของคนที่กำลังรอสมัครรุ่นที่ 20 ก็อยู่ในกำมือของคนกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยสิครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเชื่อมโยงที่ใช่เลย เพราะจำนวนการเรียกสัมภาษณ์ของรุ่น 18 นี้แหละ คือตัวแปรสำคัญที่จะปลดล็อกอนาคตของรุ่น 20 เลย เราสามารถแบ่งสถานการณ์ที่เป็นไปได้ออกเป็น 2 ฉากทัศน์ใหญ่ ๆ เลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดของแต่ละฉากทัศน์กันเลยดีกว่า เริ่มจากฉากทัศน์แรกที่ทุกคนอยากให้เกิดขึ้นที่สุด
ได้เลยค่ะ ฉากทัศน์ที่ 1 ข่าวดีสุดสัปดาห์ ซึ่งในแหล่งข้อมูลให้โอกาสความเป็นไปได้สูงถึง 80%เลยนะ เงื่อนไขของฉากทัศน์นี้ก็คือ ถ้ารุ่น 18 ถูกเรียกสัมภาษณ์ทั้งหมด 2,600 คน ตามที่คาดการณ์กันไว้ ถ้าตัวเลขออกมาสูงแบบนี้จริง มันคือสัญญาณไฟเขียวที่ชัดเจนที่สุด ผลลัพธ์ที่จะตามมาก็คือ เราจะได้ลุ้นประกาศเปิดรับสมัครรุ่น 20 ในเดือนถัดไป คือเดือนมีนาคมอย่างแน่นอน เพราะเมื่อภาระในการจัดการคนรุ่นเก่าหมดไปแล้ว ก็เหมือนการเปิดประตูระบายน้ำทำให้สามารถรับน้ำใหม่เข้ามาได้ทันทีค่ะ
ปลาใจฟูเลยนะครับ โอกาส 80%นี่ถือว่าสูงมาก แปลว่าถ้าสุดสัปดาห์นี้เราเห็นประกาศเรียกชื่อรุ่น 18 แบบยกแผง คนที่เตรียมเอกสารรอสมัครรุ่น 20 ก็เตรียมเฮล่วงหน้าได้เลย แล้วถ้ามันไม่เป็นแบบนั้นล่ะครับ ฉากทัศน์ที่ 2 คืออะไร
ฉากทัศน์ที่ 2 ต้องตั้งการ์ดรอต่อไปค่ะ เงื่อนไขของฉากทัศน์นี้ก็คือ ถ้ารุ่น 18 ถูกเรียกสัมภาษณ์ในจำนวนที่ไม่มากนัก โดยในแหล่งข้อมูลยกตัวอย่างตัวเลขไว้ว่า ถ้าเรียกไม่ถึง 500 คน ผลลัพธ์ก็จะชัดเจนไปในทางตรงกันข้ามเลยค่ะ คือในเดือนกุมภาพันธ์นี้ จะยังไม่มีการประกาศรับสมัครรุ่นใหม่อย่างแน่นอน 100%เพราะมันหมายความว่าทางโครงการยังคงต้องใช้เวลาและทรัพยากรในการจัดการผู้สมัครที่ยังค้างอยู่ในระบบของรุ่น 18 ต่อไปอีกอย่างน้อยก็ 1 เดือนเต็มๆ
โอ้โห ชัดเจนมากจริง ๆ ด้วยสิ สรุปง่ายๆก็คือจำนวนตัวเลขการเรียกสัมภาษณ์ของรุ่น 18 ที่จะออกมาในอีกไม่กี่วันนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสำหรับคนรุ่น 18 เท่านั้น แต่มันคือสัญญาณโดยตรงถึงอนาคตของคนที่จะสมัครรุ่น 20 ด้วย ถ้าตัวเลขออกมาสูงทะลุหลัก 2,000 คนรอสมัครก็เตรียมตัวได้เลย แต่ถ้าตัวเลขออกมาแค่หลักร้อย ก็อาจจะต้องพับแผนไปก่อนแล้วรอฟังข่าวในเดือนถัดไปแทน
ถูกต้องที่สุดค่ะ กุญแจสำคัญมันอยู่ที่ตรงนั้นเลย มันสะท้อนให้เห็นภาพใหญ่ของการบริหารจัดการคิวทั้งหมด การระบายคนในรุ่นเก่า คือสัญญาณของการเริ่มต้นในรุ่นใหม่ ดังนั้นจำนวนการเรียกสัมภาษณ์ของรุ่น 18 จึงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้
งั้นก่อนจะไปถึงบทสรุป เรามาลองประติดประต่อภาพจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาอีกทีได้ไหมครับ เพื่อเห็นภาพรวมสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุด
ได้เลยค่ะ สรุปการคาดการณ์จากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะคะ 1 คือ วันประกาศ โอกาสสูงมาก ๆ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ อาจจะเป็นศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์ 2 คือใครจะได้ไป ตัวยืนคือรุ่น 18 และมีโอกาสสูงมากที่จะถูกเรียกทั้งหมดเพื่อปิดรุ่น ส่วนรุ่น 19 อาจจะมีเรียกบ้างเล็กน้อยเพื่อเป็นสัญญาณ และ 3 คือการเปิดรับสมัครรุ่น 20 จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าการเรียกสัมภาษณ์รุ่น 18 ในรอบนี้ เป็นแบบล้างบางหรือไม่ ถ้าใช่ก็เตรียมตัวกันได้เลยค่ะ
และแน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดและเราต้องย้ำกันเสมอ คือข้อความหมายเหตุที่อยู่ในแหล่งข้อมูลของเรา ที่บอกไว้อย่างชัดเจนว่า เนื้อหาทั้งหมดเป็นความคิดเห็นและการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ การวิเคราะห์ของเราวันนี้ก็เพื่อช่วยให้เห็นแนวโน้มและเตรียมตัววางแผนกันได้ แต่ข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุด ต้องมาจากประกาศอย่างเป็นทางการของเพจ TIC Thailand เท่านั้นนะครับ อันนั้นคือแหล่งข่าวที่เราต้องยึดถือเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ การวิเคราะห์ของเราเป็นเหมือนการอ่านพยากรณ์อากาศ คือบอกได้ว่ามีโอกาสฝนตก 80%แต่สุดท้ายจะตกจริงไหม หรือจะพกร่มไปดีหรือเปล่า ก็ต้องรอเห็นเมฆดำมากก่อนถึงจะมั่นใจได้ การยืนยันสุดท้ายต้องมาจากประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นค่ะ
ครับผม และเพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยกันในวันนี้ ผมขอหยิบยกข้อความให้กำลังใจดีๆ ที่อยู่ในข้อมูลที่เราได้มานะครับ เขาเขียนไว้ว่า ขอให้เดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับทุกคน ซึ่งผมว่ามันครอบคลุมมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนก็ตาม ทั้งคนที่รอคิวบินไปทำงาน คนที่รอตรวจโรค คนที่กำลังลุ้นคิวสัมภาษณ์เหมือนที่เราคุยกันวันนี้ หรือแม้แต่คนที่กำลังรอโอกาสในการสมัครงาน ก็ขอให้ได้รับข่าวดีกันทั่วหน้า ขอให้เป็นเดือนที่ปังๆสำหรับทุกคนจริง ๆ ครับ